นี่ดีกว่า สวัสดีค่ะ พบกับป้าบัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าบัวก็พามาไลฟ์สดที่นี่นะคะ บ้านคลองกี่สองนะคะ ตอนนี้ป้าบัวก็มา ถ่ายที่มุมเดิมนะคะเมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้ว วันนี้ก็เลยถ่ายคลิปต่อนะคะป้าขอคลิปสักหนึ่งคลิปนะคะเนาะก่อนจะเดินทางกลับนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อากาศดีไหมนะคะ ที่นี่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ป้าโตที่นี่นะคะ ตั้งแต่เล็กๆนะคะ อยู่ตั้งแต่เล็กๆนะคะ อยู่ที่นี่เนาะพอดีแม่ได้ขายที่ทางตรงปลูกบ้านไปนะคะ แม่ขายไปแล้ว ก็เลยไปอยู่กับพี่สาวนะคะ ที่บ้านหนองไม้สักนะคะ ป้าก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะคะเนาะก็เลยไปเจอแฟนที่กรุงเทพนะคะ ก็เลยได้แต่งงานกัน แต่งงานเขาก็เลยรับป้าไปอยู่ที่บ้านเขาเลยนะคะ ก็ไปอยู่ที่นั่นเลยตั้งแต่ปีพศ ตั้งแต่ป้ายังเล็กๆอยู่นะคะ ตอนอายุ20อายุประมาณ 22 นะคะ ป้าอยู่ถึงอายุ 22 ปีนะคะ อยู่ที่บ้านแฟนนะคะ ตั้งแต่แต่งงานตอนอายุ 22 นะคะ ตอนอายุ 22 ก็มีลูกชายคนแรกเมื่อปี ตอนป้าอายุ 31 แล้วก็ 30 นะคะ ลูกคนโต 30 คนเล็กก็ 31 นะคะ ถ้าป้าจะไม่ผิดเนาะนะคะ มีครั้งนี้แหละค่ะที่ได้มาอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าได้ไปอยู่บ้านแฟนก็เกือบ20 กว่าปีนะคะ ถึงได้หวนกลับคืนมาบ้านเกิดตัวเองนะคะ ที่บ้านตัวเองนะคะ อยู่เสมือนบ้านตัวเองนะคะ ป้าเกิดจริง ๆ ก็อยู่อุบลนะคะ เป็นคนอุบลนะคะ เกิดที่อุบล แต่มาโตที่โคราชนะคะพ่อแม่พาย้ายถิ่นฐานมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่จำความยังไม่ได้เลยนะคะ มาอยู่ที่นี่แหละค่ะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะพ่อแม่พามาย้ายอพยพมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยกลายเป็นคนอำเภอวังน้ำเขียวเลยนะคะ ย้ายถิ่นฐานย้ายสำมะโนครัวย้ายสำเนาย้ายอะไรไม่เป็นคนที่นี่เลยนะคะ ตั้งแต่นั้นมานะคะ ป้าก็เลยเป็นคนที่วังน้ำเขียวเลยนะคะเนาะ ตอนนี้ขี้เหล็กสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะเก็บขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กสวยมากๆเลยนะคะ จะเก็บดีไหมนะคะ นี่นะคะขี้เหล็ก เหล็กสวยนะคะ สวยเยอะแยะเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะนี่นะคะ ขี้เหล็ก นี่เป็นขี้เหล็ก ไปขี้เหล็ก วันไปอ่อมนะคะเนาะ ใบ เราจะสวย เป็นไปเรื่อยๆสวยงาม เอาไปอ่อมเนาะ เล็กอ่อนๆเลย เดี๋ยวป้าต้องเก็บไปฝากพี่สาวนะคะ เดี๋ยวป้าขออนุญาตเก็บขี้เหล็กก่อนนะคะ FC ก็ดูวิวไปก่อนนะคะ สวยไหมคะ ชมวิวไปก่อนนะคะลมเย็นสบายนะคะ ตอนนี้ ดูวิวสวยๆนะคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะเนาะ นะคะ อากาศดีนะคะที่นี่เย็นสบายนะคะ ก็มีบ้านเรือนคนอยู่ฝั่งทางโน้นอีกนะคะ ก็มีภูเขา มีแหล่งน้ำนะคะ สวย สวยมากเลยนะคะ เริ่มมี ฝูงวัวมานะคะ ไล่วัวมาแล้วนะคะ เป็นฝูงเลยเนาะ นะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ ตอนนี้ลมก็เย็นสบายนะคะเนาะ ป้าบัวก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาติดตามให้ป้าบัว แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ กดเข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าบัว แล้วก็รวมทั้งสติกเกอร์ทุกๆดวงนะคะ ที่กดเข้ามาให้เป็นกำลังใจป้านะคะ ป้าบัวก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดเข้ามาให้เป็นกำลังใจป้า ทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้งนอกและในต่างประเทศด้วยนะคะ ป้าบัวก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ตรงนี้ด้วยไว้ด้วยนะที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ป้าบัวก็จะสู้ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าบัวก็ จะได้เดินทาง ไปหามุมสวยๆอีกมุมเนาะค่ะเนาะ ว่าจะมีมุมตรงไหนถ่ายให้ FC ได้ดูกันนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ อากาศก็เย็นสบายนะคะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ ลมเย็นสบายนะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สู้ๆค่ะ ทุกคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ รวมทั้งพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะคะ ทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คงสนุกสนานกันเนาะคิดถึงนะคะ อยากไปรำด้วยจังเลยนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ สู้ๆนะคะ บ๊ายบาย